สวัสดีค่ะ เดอะทอยหัวใจพองโต เขินหนัก หลังลิซ่า BLACKPINK ตอบกลับ IG เหตุเพราะแท็กสตอรี่ให้กำลังใจ นาทีนี้คงไม่มีใครร้อนแรงเกินไปกว่าลิซ่า BLACKPINK อย่างแน่นอนค่ะ หลังปล่อยซิงเกิลอัลบั้ม MV LALISA ออกมาเขย่าเทรนด์โลกเมื่อวันก่อน สร้างอิมแพคปลดปล่อยความเป็น LALISA แสดงตัวตนออกสู่สายตาชาวโลกให้แฟนๆได้รู้จักตัวตนของเธอมากขึ้น แน่นอนค่ะ ว่าเมื่อคลิปถูกปล่อยออกมา ก็เดินหน้าทำลายทุกสถิติศิลปินหญิง K-pop ไปอย่างบ้าคลั่ง ในขณะเดียวกัน เหล่าดาราศิลปินของไทยนั้น ก็ต่างคึกคักไม่แพ้แฟนคลับ ออกมาสนับสนุนให้กำลังใจน้องลิซ่ารัวๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนักร้องหนุ่มสุดติสต์ เดอะทอย หรือทอยธันวาบุญสูงเนินอยู่ด้วย โดยจุดเริ่มต้นโมเมนต์นี้ก็เริ่มมาจากฉากที่ทำเอาหลายคนแตกแตนหวีดกันมากที่สุดฉากหนึ่ง นั่นก็คือฉากที่ลิซ่าได้นำเอาชุดไทยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ MV ครั้งนี้ได้อย่างน่าประทับใจ จนทำให้หลายๆคน รวมถึง The Toys เอง ก็ได้เข้าไปทำการแท็ก IG Story ไปหาลิซ่าในฉากนี้ เพื่อส่งกำลังใจโดยตรงไปถึงลิซ่า จนกระทั่งเกิดเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างสองศิลปินที่ทำให้แฟนๆได้แอบอิจฉากันเบาๆ เพราะจากโพสต์ของ The Toys ใครจะไปคาดคิด ลิซ่าจะมา Direct IG ขอบคุณทางด้านของ The Toys กลับอีกด้วย จากโมเมนต์ดังกล่าวค่ะ สร้างความพอใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมาก เชื่อเลยว่าคงลาลาลอยไปแล้ว ในขณะเดียวกัน The Toys เองยังได้แคปหน้าจอพร้อมข้อความของลิซ่าที่ตอบ reply มาว่า ขอบคุณนะคะ ออกมาขิงชาวเน็ตในสตอรี่ของตัวเองอีกครั้ง ตอกย้ำชีวิตติ่งสุด complete เพราะก่อนหน้านี้ลิซ่าก็เคยส่งข้อความมาหา The Toys หลังได้ชมคลิปที่เขาร้องเพลงก่อนฤดูฝน เวอร์ชันที่ร้องตามได้ง่ายๆ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ก็ได้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากของแฟนๆในช่วงเวลานั้น และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักชีวิต complete ของ The Toys ที่นำมาอวดให้แฟนๆได้ชม อิจฉากันเบาๆ สุดท้ายก่อนจบคลิปค่ะ แอดก็ฝากเพื่อนๆ เข้าไปชม ให้กำลังใจ สนับสนุนน้องลิซ่าด้วยนะคะ ตามลิงก์ใต้คลิปเลย ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ